โดนัลด์ ทรัมป์ประกาศชัดต่อหน้าชาวโลกเลยว่าเป็นยุคทองของอเมริกา
หลังจากประกาศเสร็จเนี่ยเซ็นคำสั่งนโยบายบริหารประเทศ เป็นร้อยร้อยฉบับนะดูสินะ
อื้อฮือ
ซึ่งแต่ละคำสั่งเนี่ยโอ้โห
อืม
แรงๆทั้งนั้น
แรงๆทั้งนั้นเลยนะ
สมมุติคุณเป็นคนอเมริกานะ แล้วคุณเห็นว่า
มีใครอพยพ
อุ้ยบ้านข้างๆ เราเป็นผู้อพยพโทรไปแจ้ง เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาจับ
ก่อนเขาในประเทศที่เขาจับเข้าคุกก่อนนะคะเขาใช้คำว่าประกาศสงครามเลยนะ
อืม
คือโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยเรียกผู้อพยพว่า illegal alien
โอ้โห
ดูดิ
แรงเหมือนกันเนาะ
คือเหมือนเอเลี่ยนที่อยู่
ฟังดูน่ากลัว
เออ
อย่างผิดกฎหมาย
อีกสิ่งหนึ่งที่วันนี้ทั่วโลกจับตามองเพราะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอเมริกาเลยนะ
ค่ะ
อืม
คือโดนัลด์ ทรัมป์
ถูกต้องค่ะ
แม้วันนี้เห็นไหมฮะเป็นการประกาศก็คือยกเลิกการช่วยเหลือ ทุกประเทศ
ใช่
มันรวมถึงประเทศไทยด้วยคำว่าพวกศูนย์ผู้อพยพทั้งหลายคือวันนี้คนมันเกิดคำถามขึ้นมาว่าดูสิคนไทยยังได้รับการรักษาไม่ดีพอเลยแล้วถ้าสมมติสหรัฐเขายกเลิกไปเนี่ย
อืม อืม
ทำยังไงล่ะ
เราจะเอาเงินที่ไหนไปรักษา คนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน
อืม
ศูนย์ของแบบผู้อพยพทั้งหลายผู้ลี้ภัยทั้งหลายถ้าสหรัฐเขาถอนไปปุ๊บแล้วจะเอาเงินที่ไหนอะ
ผู้ลี้ภัย
อืม
ถูกต้องป่ะเพราะไงคนไทยทั่วไปยังดูแลกันไม่ดีเลยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่
พิธีเข้าสาบานตนเป็นอาทิตย์ที่2แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นอาทิตย์ที่2ของประธานาธิบดีสหรัฐเป็นสมัยที่2แล้วด้วยสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์
ค่ะ
ประกาศชัดต่อหน้าชาวโลกเลยว่าเป็นยุคทองของอเมริกาถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยุคทองของอเมริกากำลังจะเริ่มขึ้นในตอนนี้นับจากวันนี้เป็นต้นไปประเทศของเราจะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ได้รับความเคารพจากทั่วโลกอีกครั้งเราจะเป็นที่อิจฉาของทุกประเทศ
ใช่ วันนั้นโอ้โหประกาศกล้าวเลยเนาะแล้วก็
อืม
มันฮึกเหิมนะฟังโอ้โหยุคทองของอเมริกา แต่ว่าหลังจากประกาศเสร็จเนี่ยเซ็นคำสั่งนโยบายบริหารประเทศ
อืม
เป็นร้อยร้อยฉบับนะดูสินะ
อื้อฮือ
เซ็นเซ็นแล้วก็โชว์เซ็นแล้วก็โชว์เซ็นแล้วก็โชว์แล้วคำ
อืม
นั่นลายเซ็นเขาเหรอ
สั่ง
ลายเซ็นยิ่งใหญ่ดีนะ
ลายเซ็นเขาแบบ
ยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ลายเซ็นแบบยิ่ง
ยิ่งใหญ่มาก
อืม
ยิ่งใหญ่จริง
น่าจะให้เป็นหนึ่งดูหน่อยเนาะ
เออ
นะอยากเธอดูไหนหยุ
นี่เดี๋ยวดู
<laughs> เนี่ย
ดหยุดแค่หยุด
ใหญ่มากใหญ่และยาว
นั่นคือลายเซ็นโดนัลด์ ทรัมป์เหรอ
ใช่
โอ้
ซูมให้หน่อยสิซูมให้หน่อยสิ
จริงๆมันเหมือนกราฟอ่ะนี่เคยเห็นนะแบบเหมือน
โอ้โห มันเหมือนกราฟขึ้นลง
เออเหมือนกราฟ
กราฟ
ขึ้นลง
แบบคลื่นหัวใจ
เหมือนกราฟ แต่บางคนก็พูดนะอันนี้นอกเรื่องหน่อยนะบางคนก็บอกว่า
กลัว
นี่คือลายเซ็นของคนยิ่งใหญ่จริงๆนะ
จริงๆอันนี้จริงๆนะถ้าสมมติตามหลักปุ๊บมันจะต้องเริ่มด้วยสูงแล้วก็ปิดด้วยสูงเห็นไหม
ยิ่งใหญ่จริง
นี่ไง
ปิดอย่างเงี้ยถ้าสมมติ
อ๋อเหรอ
เหมือนกำแพงอ่ะ
ใช่อย่างนี้
อ๋อเหรออ๋อ
เวลาให้ใครไปออกแบบลายเซ็นจะเป็นอย่างนี้จะต้องเริ่มด้วยเส้นตรงอย่าแบบไอ้พวกชีวิตที่แบบว่าเริ่มด้วยยึกยักยึกยักยึก
อ๋อ
ไม่ work
ยักอ่ะ
งั้นชีวิต
ใช่ไหม
ชีวิตมันจะไม่ work
วุ่นวาย
เหรอ
แต่ว่าเนี่ยจริงๆถ้าสมมติฉันเคยเรียนต้องขึ้นตรงๆอย่างถ้าสมมติจะขึ้นก็ขึ้นเดี๋ยวอย่ายึกยักอ่ะ
อืมอืม
นึกออกป่ะอ่ะอันนี้คือลายเซ็นของผู้
เหมือนกราฟอ่ะ
ใช่แล้วคิดดูว่าเขาเซ็นอย่างเงี้ยเป็นร้อยร้อยฉบับ
นะเหมือนกราฟชีวิตอ่ะ
เออ
โหยิ่งใหญ่นะ
ใช้ปากกาเส้นหนาด้วย
นี่ดูตอนเขาเซ็นสิเห็นนะ
นี่ เห็นป่ะเหมือนกราฟ
ใช้
เหมือน
อ่ะเหมือน
ปากกาใหญ่
กราฟไหม
เขียนกราฟชีวิตอ่ะเออ
ด้วยอ่ะ ใช้ปากกาใหญ่ด้วยอ่ะ
เนี่ยตอนที่เขาเซ็นน่ะ
ไหนหยุดสิลูกแค่หยุดสิขอดูสิ
เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ
ดูอีกทีได้ไหมตอนนี้ดูเขาเซ็นดู
นี่เธอเขียนเหมือนกราฟอ่ะ
เห็นนะ
ใช้ปากกาหัวใหญ่ด้วยไงใช่ไหมเห็นชัด
ใช่แล้วเขาก็ขยี้แบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
อ๋อ
แล้วหลังจากเซ็นเสร็จเนี่ยวันนั้นน่ะเขาแจกปากกาเลยนะ
เขาแจกปากกาให้สื่อมวลชน
ใช่เขาแจกเลยค่ะทุกฉบับที่เขาเซ็นนี่แล้วก็โชว์ให้ดูเลยว่าเขาเซ็นคำสั่งบริหารซึ่งแต่ละคำสั่งเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
อืม
แรงๆทั้งนั้น
แรงๆทั้งนั้นเลยเนอะ
เผด็จการดิ
แกล้วกล้าว
อืม
ก็คิดดูจะมีใครกล้าพูดอ่ะ
ทั้งนั้น
อืม
ทุกวันนี้คือเรากำลังพูดถึงโลกของความเท่าเทียมเขา
อืม
ใช่
พูดเลยว่าอย่ามาเสแสร้ง
อืม
โลกเรามีแค่ผู้หญิงกับผู้ชายว่ะ
มีแค่สองเพศ
ใช่
อันนี้เขาก็กล้าประกาศอย่างนั้นแล้ววะ
เท่านั้น อืม
ก็ตกใจมากเลย
อืม
ทั้งที่อเมริกานี่โอ้โห
นะอันเนี้ย
มันคือ
หลากหลาย
ใช่ไหม
เสรี
มากเลยเนอะ
มันแบบเสรีอะเสรีที่สุดอะเหมือนที่วันนั้นเราคุยกันนะว่า
เออ มันเสรีจริงๆอ่ะ
United States of America คือ
ใช่
อืม
เป็นการรวบรวม เป็นหนึ่งเดียวหลากหลายมาเป็นหนึ่ง
หลากหลายเผ่าพันธุ์มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว
ดูลายเซ็นสิ
เดียว
อืม
เนี่ยค่ะ
ไอ้นี่สนใจแต่ลายเซ็น
เนี่ยจะคิดว่าไปเปลี่ยนลายเซ็นตามเขาเลยดีไหมใช่ไหมมดดำกำลังส่องอยู่นะมดดำ
เขาดูกับใครนะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หรอก เขาก็ดูฮวงจุ้ยอยู่
หรือไม่หรือว่าเขาขี้เกียจไงเขาต้องเซ็น
เขาน่าจะนะ
เขาเป็นคนที่ดูฮวงจุ้ย
เยอะเขาก็ขีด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 อย่างนี้ป่ะ
เขาเป็นคนที่ดูทุกอย่าง
ดูไหม
ไม่หรอกว่าเขาดีไซน์นะ
ดูไหม
เขาเป็นคนที่ดูฮวงจุ้ยหนักกว่าเราเยอะ
หรอ
เพราะว่าตอนที่เขาเปิดคาสิโน
เขาเป็นนักธุรกิจนะ
เขาเป็นนักธุรกิจหรือเขาทำอสังหาริมทรัพย์เขาบอกเขามีคนที่ดูฮวงจุ้ยให้เขาเลยเคย
โอ้เหรอ
อ๋อเออ
ดูใน Netflix สิเธอใน Netflix มีแบบว่า
อ๋อ
อืม
เรื่องราวของทรัมป์เนี่ยนะ
เรื่องราวของทรัมป์อ่ะ
เออ
อืม
เอามาสนใจนโยบายเขาดีกว่าว่ามันจะ
อ่ะ
เออ
กระทบกับเรายังไงบ้าง
โอ้โหกระทบแหลกเลยค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการเนรเทศผู้อพยพอันเนี้
เออ ในประเทศเนาะ
นี่แหละ
ก็คือคนที่ไม่มี
ยจะ
green card ทั้งหลายอ่ะ
ใช่คนที่แบบอยู่แบบผิดกฎหมายคนที่อาจจะมีคดีติดตัว
อืม อืม อืม
ก็คือเขาบอกเลยว่านี่จะเป็นการเนรเทศครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่ง
อืม อืม
จะว่าไปแล้วเขาก็ทำตามที่เขาพูดจริงนะก็
อืม
อืม
อันนี้ลูกชายลูกชายเธอ
เริ่มเลยทันที ลูกชาย
ลูกชายหล่อลูกชายหล่อนี่ก็
อืม
ลูกชายคนอเมริกากรี๊ดกันนี่
แบรอนทรัมป์
ลูกชายเท่เท่
นี่ลูกชายคนนี้วันนั้นเนี่ยตัวโดนัลด์ทรัมป์แนะนำเลยนะคะ
อืม
บอกพวกคุณคือเขาก็ไล่แนะนำเนาะวันที่เขารับตำแหน่งพิธีสาบานตนแล้วเขาก็แนะนำบอกพวกคุณรู้จักหรือยังนี่ลูกชายผมค่อนข้างจะตัวสูงหน่อยแบรอนเนี่ย2
อืม
เมตรกับอีก1 เซนติเมตร
สูง 2 เมตร
สูง2 เมตร 1
201 เซนติเมตรอ่ะ
อืม
โอ้โห
เนี่ย
แล้วหล่อด้วย
หล่อด้วย
18แล้วนะคะ
อายุ
18เองเหรอ
โอ้เหรอ
18อันนี้กับภรรยาคนไหนฮะ
18 นี่ค่ะเมลาเนียไง
อ๋อคือภรรยา
เนี่ย
เออ
ปัจจุบัน
เนี่ยคือลูกของเมลาเนียกับทรัมป์
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าคนนี้เป็นคนที่สำคัญมากนะที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยชนะการเลือกตั้ง
ทำไมอ่ะ
เหรอ
เพราะว่าความเป็นคนรุ่นใหม่
เออ
อ่า
ทรัมป์เนี่ยฟังแบรอนนะคะแบรอนเนี่ยไปแนะนำเลยบอกว่าทรัมป์จะต้องไปออกกับโจโรแกน
อ๋อ
นักพอดแคสต์คือที่สหรัฐเขาจะแบบ
พอดแคสต์เยอะมากอืม
นิยมมาก พอดแคสต์จะนิยมมากแล้วโจโรแกนนี่ก็คือดังมากๆลูกชายเนี่ยก็เลยเหมือนแบบเป็นคนที่ลดช่องว่างอะ
อ๋อ
อืม
แนะนำพ่อหลายๆอย่างในเรื่องของได้คะแนนจากคนรุ่นใหม่
ฮะ
อืม
อืม
ก็เลยทำให้มีอิทธิพลเหมือนกันเขาบอกว่าถือว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่
อืม
คนอเมริกันบางคนบอกนะ รอเลยเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้ามองว่าแบรอนเนี่ยอาจจะได้เป็นประธานาธิบดี
อาจจะเป็นประธานาธิบดี
ประธานาธิบดีสักสมัยหนึ่ง
คนต่อไป อ๋อ
โอ
แล้วนิ่งเขาบอกว่านิ่ง
้
ใช่
ก็ดูดิ 18 แต่นิ่งมากเลย
แล้วสาวๆกรี๊ดกันเลยเนาะ
โอ้คนกรี๊ด
อืม
สาวๆกรี๊ดกันทั้งประเทศเธอ
มาก
ทั้งโลกแล้วมั้งตอนเนี้ยไม่ทั้งประเทศเนี่ยสาวคนนี้ก็กรี๊ดอยู่เนี่ย
เนี่ย กรี๊ดไหมคะ
2 เมตรกว่าสูงๆเออดีดี
ชอบไหม ชอบไหมมดดำ
2 เมตรจะชอบผู้ชายสูงๆเธอ
2 เมตร
เออ
โอ้เนี่ยดูสิคะแล้วก็หน้าก็หล่อได้คุณแม่มาเยอะนะ
รอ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 
ได้แม่เยอะใช่ไหม
เออหน้าคล้ายแม่ทางแม่
ได้แม่เยอะนะคมคุณแม่ก็สวย
แต่อีลอนมัสก์ก็ประกบเลยเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
ทุกที่เลยเหมือนกันนะ
วันนั้นเขาบอกว่าเป็นวันแห่งการรวมเนาะ
อืม
อภิมหาอำนาจทั้งหลายนะคะทั้ง
มหาเศรษฐี
อีลอนมัสก์เจฟเบซอสนะทุกคนเนี่ยรวมกันอยู่ที่นั่นเนี่ยมหาเศรษฐีในวันพิธีสาบาน
อืม
เขาบอกรวย
ตน
top 5 ของโลกก็นั่งอยู่เรียงกันหมดเลยไหม
อยู่หมดเลย
ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสี่ห้านั่งเรียงหมดเลย
ไปหมด CEO TikTok ก็ไป
เออ
ใช่ใช่
อืม
แล้ววันนี้ก็คือ
ใช่
พอเขาลุ้นอยู่ไงจะได้อยู่ต่อหรือเปล่า
ตอนแรก
เอาแต่ว่าได้
TikTok อะ
ซึ่งวันนี้ตอนนี้
อยู่นี่
TikTok เองเนี่ยเขาไม่ใช่ได้อยู่ต่อน่าจะมี
ได้อยู่ไหม
ขยายเวลา
เจ้าขอ งก็คือตอนแรกเราคิดว่า
อีลอนมัส
จะเป็นอีลอนมัสก์
เป็นอีลอนมัสแต่ชักตอนหลังมีข่าวมาไม่ใช่อีลอนมัสก์
Facebook เหรอ
เป็นเจ้าของ
Microsoft
อ๋อ Microsoft เหรอ
Microsoft
อาจจะ
เจ้าของ Microsoft อาจจะเป็นคน take over TikTok 51%
อ๋อ
นี่แหละก็ รอดูนะคะว่าตกลง TikTok เนี่ยจะยังไงแต่ว่าอ่ะกลับมาเรื่องของมาตรการการอพยพ
อ่ะ
อืม
ผู้ลี้ภัย
ครับ
ที่ผลที่ส่งผลต่อคนไทยนะ
นะคะหรือว่าผู้อพยพ ที่ส่งผลใช่
อืม
ก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ก็แต่งตั้งทันที คนที่มาดูแลซึ่งเป็นอดีตคนที่ดูแลตม.กับศุลกากร
อือฮึ
เชื่อไหมเขา ทันทีนะจับก่อนเลย แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตามรัฐต่างๆที่เขารู้สึกเขาใช้คำว่าเป็นเมืองแบบ
อืม
sanctuary เหมือนแบบ เมืองที่ ทำเป็นปิดตาข้างเดียวอ่ะ
อืม
ผู้อพยพอยู่ได้
อืม
อ่ะแล้วก็อย่างเช่นชิคาโกอย่างเงี้ยคุณอยู่ได้เราทำเป็นไม่เห็นหรอกไม่เป็นไรเนี่ยแบบเนี้ยจะมีเยอะ
อ๋อ อ่า เออ เออ
แล้วเขาก็เปิดฮอตไลน์ call center เลยสมมุติคุณเป็นคนอเมริกานะแล้วคุณเห็นว่า
มีใครอพยพ
อุ้ยบ้านข้างๆเราเป็นผู้อพยพโทรไปแจ้ง
โทรแจ้งเลยตำรวจจับทันที
เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาจับ
มาตรวจสอบ
แล้วเขาจับไปไหน
ก็จับ
จับไปเพื่อเนรเทศออก
นี่ไง เขา
ให้
นะคะ
เตรียม
ออกนอกประเทศเลย
กลับเลย
ถูก
ไม่เขาเตรียมคุกไว้ที่คิวบาสามารถจุคนได้30,000
ส่งกลับ
คนคุกที่ปิดไปแล้ว
กวนตานาโมไง
ปิดไปแล้วแล้วมาเปิดใหม่เพื่อเตรียมจับพวกนี้
ฟังให้ฟัง คือวันนี้ที่เราเล่าข่าวนี้คืออะไรคะเราเชื่อว่าคนที่ดูรายการของเราอยู่
อืม
บางคนที่ เรียกว่าไปขุดทองอเมริกากัน
เออ
บางคนหวังจะไปได้สามีที่
เออ
แบบผิด
นู่น
อืม
กฎหมาย
บางคนหวังจะไปคลอดลูกที่นู่น
อืม อืม
ครับ
อ่า
บางคนไปเสิร์ฟอาหารที่นู่น
อืม
บางคนไปทำไซต์ก่อสร้างที่นู่น
อืม
ใช่
บางคนไปทำพวกhospitality แบบพวก
ดูแลผู้
โรงแรม
ดูแล
ดูแลผู้
สูงอายุ
คนผู้สูงอายุทั้งหลาย
ป่วยอืม
ณวันนี้ถ้าไม่มี green card ไม่มี work permit ไม่มีอะไร เขาเนรเทศหมดนะคะแต่ก่อนเขาเนรเทศที่เขาจับเข้าคุกก่อนนะคะ
ใช่
ฮะ
คือทรัมป์อ่ะคือเอาเขาประกาศเลยว่าเขาเอาจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเงี้ยแม้กระทั่งเพื่อนๆเราหลายๆคนอาจ
อืม
อืมอืม
ยอมรับตรงๆนะ ก็อยู่ที่นู่น
อ่า
ค่ะ
ยังไม่มี green card หวังว่าจะได้แต่งงานแล้วได้
อ่า
เดี๋ยวคง
green card
อืม
อืม
วันนี้เขาบอกแม้กระทั่งคนที่กำลังรอ green card อ่ะ
อ่า
ถ้าไม่มีเอกสารไม่มี document อะไรก็แล้วแต่
ไม่ได้นะ
ก็ไม่ได้นะ
เอาแล้วถ้าสมมติรู้อย่างเงี้ยแล้วเรารีบซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วกลับประเทศก่อนนะ
ก็เขาต้องการอย่างนั้น
ใช่
อืม
นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ
ไม่อยากให้อยู่ไง
ไม่อยากให้อยู่
เขาไม่อยากให้อยู่
ไม่อยากให้อยู่เลย
ให้กลับเองดี
ถ้าหนีได้หนีกลับมา
ให้เขากลับดีๆ
ๆอืม
ก่อน
ซึ่งเขาถึงบอกว่าประกาศแบบว่าเป็นวันนี้เราต้องบอกเพื่อนต้องบอกคนที่เรารู้จักฉันเชื่อว่าคนที่ดูแฉมีคนที่อยู่ที่อเมริกาเยอะเพื่อนเราที่ไปแบบว่าไปอยู่ที่อเมริกาไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ค่ะ
เยอะเพราะรายได้มันดีกว่าเมืองไทยแต่วันนี้เขาก็เท่ากับประกาศสงครามนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เขาใช้คำว่าประกาศสงครามเลยนะ
อืม
คือโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยเรียกผู้อพยพว่าillegal alien
โอ้โห
โอ้
ดูดิ
แรงเหมือนกันเนาะ
คือเหมือนเอเลี่ยนที่อยู่อย่างผิดกฎหมายอ่ะเพราะ
เออแล้ว
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาในความรู้สึกเขาก็คือ
ดูแบบนอกคอกอะคนนอกคอกไปเลยอะ
ใช่แล้วคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะเพราะว่าผู้อพยพที่ถูกจับไปเนี่ยแต่เขาก็บอกว่าเป็นพวกแก๊งสเตอร์เป็นพวกแบบ มีคดีติดตัว
ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพลเมืองเขา
อ่า
มีภาพนะแบบต้องใส่โซ่ตรวนนะคะ แล้วเขาก็เอาแบบเดินขึ้นเครื่องบินกันไปอ่ะพูดง่ายๆคือจับใส่เครื่องบินเอาออก
แล้วตอนเนี้ยตามสถิติคนไทยมีไหม
ม
โดนแล้วด้วย
ีคนไทยที่โดน
มี เยอะ
แต่เขาก็บอกว่าเป็นคนไทยที่มีคดีด้วย
อ่
โอ้
เนี่ยแหละคือ
า
ประเทศ AEC ของเราอ่ะ
มันเถียงไม่ขึ้นไง
อืม
เยอะตอนนี้เขาบอกว่าเยอะแต่
มีทั่วโลกแหละอเมริกามีมาจากทั่วโลกแหละอืม
มีทั่วโลก เนาะ เอาละพี่จ๋าติดตามพี่ได้ที่ไหนบ้าง
ติดตามได้
ตามสัญญาเดือนละครั้งแต่บางเดือนอาจจะต้องมากกว่านั้นนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็
ติดตามพี่ได้ที่ไหนบ้าง
ติดตามได้นะคะนิปปอนออนไลน์ทาง TikTok นะคะรวมไปถึงรายการ One World นะคะทั้ง Facebook ข่าวช่องวันแล้วก็ YouTube ข่าวช่องวันรวมไปถึง TikTok ก็ Search One World ได้เหมือนกันอย่าลืมมา follow เยอะๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่นิดมากๆนะครับ
ขอบคุณพี่นิดมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ